โอเค และยินดีต้อนรับสู่คลิปของผมนะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox กันกับเพื่อนของผม ว้าฮ่าฮ่าฮ่า ระหว่างนี้ก็รอเข้า map ไปก่อน ว้าฮ่าฮ่าฮ่า Yes ในที่สุดก็เข้า map มาแล้ว เข้าสู่เกมสมัยนี้ แล้วก็กด play ไปเลยนะครับ และนี่ก็คือเพื่อนของผมเขาชื่อลินดาลิฟอ่านไม่ถูกก็ขออภัยด้วยละกัน โอเค วันนี้ผมจะมาช่วยเขาฟาร์มกันนะครับ ทักทายโอ้ยโอ้ยโอ้ย Heartbroken มาจากไหนวะ โอเคนะ นั่นเราก็จะทำการหยิบไม้เบสบอลขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ แล้วก็เดินไปกับเขาเลย ไอ้พวกกระจอกมานี่ จับ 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 ขอพิมพ์หาเพื่อนก่อน โอ้ ชิบหายแล้ว กูกลายเป็น happy reset ตัวแม่งเลย เย้ reset ตัวไม่ได้อีกส้นตีนหมา เออ reset ตัว Get out อะไรมึงอีก ออกไปอะไรวะ มามามา เราก็จะทำการหยิบไม้เบสบอลเอาแล้วตามเพื่อนผมไปนะครับ ซึ่งเพื่อนผมอยู่ โอ้ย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  shut the fuck โอ้ยแกอีกแล้ว นี่มันบ้าอะไรกันวะเนี่ย โอเค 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 เมื่อกี้อาจจะเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆ แล้วก็เลยตามเพื่อนไป ไป ไป เราจะตามเพื่อนไปกัน ซึ่งเรามหาเทพ parkour อยู่แล้ว เราก็เลยไม่ตกง่ายๆหรอก ระหว่างนี้ก็ parkour ไป โอ๊ย เดี๋ยวผมขอตัดไปอีกตอนหนึ่งเลยนะครับ โอเค ซึ่งเมื่อกี้ผม parkour มาเสร็จแล้ว ซึ่งผมหาเพื่อนผมไม่เจอ เพื่อนผมหายไปไหนกันก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมตามไปเดินหาก่อนละกัน เชฟ อะไรวะ แบบนี้เล่นยังไงเพื่อนผมยังไม่บอกผมเลย ผมอ่านกับคลิปกับเพื่อนผม โอ้ นั่นมันอะไรน่ะ อุ้ย น่ากลัวจังเลย รีบเดินดีกว่า โอ้ย ฮิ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  อู้ pumpkin นะ จะจับ pumpkin โอเค มาซึ่ง อันนี้คืออะไร สามารถ คืออะไรวะ เฮ้ย ช่างมันเถอะ ไป ซึ่งผมยังหาเพื่อนของผมไม่เจอเลย แล้วทีนี้ โอ้ย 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 shit the fuck, no bro, please, no, no กลายเป็นผีอีกแล้ว ฆ่าตัวตายแม่งเลย เดี๋ยวผมขอพิมพ์ถามเพื่อนเขาก่อนนะ ฮัลโหล เพื่อนอยู่ไหมเนี่ย ลิงกังกู เรียบชาลิงกังกู ลิงกังกู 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 โอ้ยโอ้ย help me เพื่อนช่วยผมด้วย ผมกำลังจะตาย ฆ่ามัน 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 โอเคนะ แล้วเราก็ไปเอาของ ในที่สุดก็ได้มา จะไปไหน นี่ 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 โอ้ยโอ้ย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ย นั่นแหละ นี่ หลังจากนั้นก็มาซื้ออาวุธใช่ปะเพื่อน ใช่ โอ้ ซึ่งตอนนี้เรามีตังค์อยู่เท่าไหร่ ดูจากตรงไหนวะ เออ เพื่อนก็ไม่ได้บอกเรา ซื้อคาตานะได้ไหมเนี่ย โอ้ ไม่ได้ เราตังค์ดูจากตรงไหนวะ โอ้ อัดคลิป 5 นาทีแล้ว งั้นผมตัดไปตอนที่มีคาตานะเลยละกัน โอเค เมื่อกี้ก็มีทำการเปลี่ยนแมปใหม่นิดนึง ผมก็เลยจะให้มาดูนะว่ามันมีการเปลี่ยนแมปใหม่ ซึ่งปาไปฟาร์มกันต่อ โอ้ย นี่มันบ้าอะไรกันวะเนี่ย โอ้ นั่นเพื่อนผมใช่ไหม กอดแม่งเลย ว้า ผมตาย เป็นเรื่องที่แย่มาก เอาเป็นว่าคลิปมันจะนานกว่านี้และไม่มีสาระ เพราะฉะนั้นผมขอจบคลิปนี้ไปก่อนละกันนะ แต่ผมขอไปฟาร์มนอกรอบกับเพื่อนก่อนละกัน บ๊ายบาย